สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีโปรเคลียร์ตู้นะคะ มาแบ่งปันเนาะ ราคาเริ่มต้นที่ 35 บาทนะคะ แพงสุดก็ 80 บาทนะคะ แต่ก็มีไม่ค่อยเยอะเนาะ 80 บาท จะมีแค่ตัว 2 ตัวนะคะ วันนี้ก็จะมีเน้นไปที่ลูกไม้เมล็ดนะคะ แล้วก็จะมีไม้มีชื่อ ประมาณ 4-5 ตัวเนาะ นี่นะคะ ปูลงคลิปวันที่ 4 กรกฎานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันที่ 5 กรกฎาคมก็คือวันพรุ่งนี้เนาะ วันพุธนะคะ ค่าจัดส่งแบบโอนเหมาเหมา 50 บาท แบบเก็บปลายทางเหมาเหมา 80 บาทนะคะ ถ้าราคา 35 บาท 3 ต้นร้อยเนี่ย ปูขอเป็นขั้นต่ำ 3 ต้นเนาะ แต่ถ้าราคา 40 บาทขึ้นไป ปูขอขั้นต่ำ 2 ต้นนะคะ จะได้คุ้มค่าส่งกันนะคะ ปูแพ็คแบบตะกร้าไปรษณีย์ EMS ให้นะคะ ปูจะพามาดูลูกไม้เมล็ดก่อนเนาะ เราจะไปทีละตัวนะคะ ลูกไม้เมล็ดก็เตรียมสมุดปากกามาจดหมายเลขกันไว้ด้วยนะคะ ส่วนพ่อแม่ไม่ต้องจดก็ได้ เพราะว่าปูจะแถมป้ายชื่อแบบนี้ให้ทุกกระถางนะคะ นี่นะคะ นี่ เรามาดูตัวที่ 1เนาะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 1 แม่จะเป็นเทปารตี พ่อเป็นม่านชมพูนะคะ นี่ ทรงใบยาวๆแบบนี้ กระถางที่ 1นี่มี 2 ต้นในกระถางนะคะ 2 ต้นในกระถางนะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 มีต้นน้อยงอกมานะคะ กระถางที่ 2 นี่นะคะ กระถางที่ 2 รากทะลุแล้วนะคะ บางกระถางเนาะ กระถางที่ 3 นี่ก็มีต้นเล็กมานะคะ นี่ กระถางที่ 3 แม่เป็นเทราปตี พ่อเป็นม่านชมพูเนาะ กระถางที่ 3 กระถางที่ 4 นี่นะคะ จดหมายเลขกันไว้ด้วยเนาะ ลูกไม้เมล็ดนี้จะกระถางละ 40 บาทนะคะ ลูกไม้เมล็ดนะคะ 40 บาทนะคะ กระถางที่ 5 นี่นะคะ ทรงใบแปลกๆเลย แต่เขาไล่กัดสีสวยนะคะ กระถางที่ 5 กระถางที่ 6 มี 2 ต้นในกระถางนะคะ กระถางที่ 6 ใครชอบทรงแปลกๆเนาะ กระถางที่ 6 เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถแอดไลน์มาได้เลยเนาะ สำหรับใครที่อยากดูเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ กระถางที่ 7 นี่นะคะ ต่อไปกระถางที่ 8 จะเป็นพ่อแม่ใหม่เนาะ กระถางที่ 8 นี้แม่จะเป็นลูกไม้แดงพ่อเป็นศิลาเพชรนะคะ มี 2 ต้นในกระถางนะคะ กระถางที่ 8 กระถางที่9จะเป็นออกโทนแดงๆนะคะนี่ กระถางที่9ถ่ายคลิปวันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะจะอึมครึมมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ กระถางที่10นะคะ สีเข้มๆดุๆอย่างนี้เลยกระถางที่10ไม้ทุกกระถางจะอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะกระถางที่11นี่นะคะแต่ก็อาจจะมีบางต้นเนาะอยู่ในกระถาง3เดี๋ยวปูจะแจ้งให้ในคลิปนะคะ กระถางที่11กระถางที่12อันนี้จะเปรอะมาเลยนะคะ มีต้นเล็กน้อยๆด้วย กระถางที่12ต่อไปกระถางที่13จะเป็นแม่จะเป็นม่านชมพูพ่อจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะนี่กระถางที่13นะคะ กระถางที่14นี่นะคะกระถางที่14กระถางที่15จะมาเป็นโทน เขียวจุดชมพูเนาะเขียวขาวชมพูนะคะกระถางที่15กระถางที่16มี2ต้นในกระถางนะคะกระถางที่16 2ต้น2หน้า กระถางที่16กระถางที่17มี2ต้นนะคะนี่ ด่างมาอย่างนี้เนาะ ลูกไม้เมล็ดนี่ก็ใช้เวลาหลายเดือนนะคะกว่าจะงอกกว่าจะเปิดหน้าเนาะนี่นะคะแต่เขาก็ยังเปิดหน้าไม่เต็มที่นะคะกระถางที่17กว่าจะเพาะ ได้เมล็ดอีกนะคะใช้เวลานาน กระถางที่18อันนี้ก็เป็นทางเลือก ทางลัดทางแบบรวดเร็วเนาะสำหรับใครที่ชอบไม้เมล็ดเอาไปลุ้นนะคะไม่ต้องเพาะเองไม่ต้อง รอให้งอกเองนะคะ เอาไปสำเร็จเลยกระถางที่18กระถางที่19ต่อไปกระถางที่20นี่เปรอะมาอย่างนี้เลยนะคะ เปรอะมาเลยดูหมายเลขสำรองเผื่อไว้ด้วยนะคะเผื่อ ตัวที่ชอบ ขายไปแล้วนะคะ ต้นที่21ต้นที่22ช่วงนี้ไม้ก็จะโตไวนะคะเพราะว่าหน้าฝนแล้วเนาะ ต้นที่22 ต้นที่23มีป้ายชื่อให้ทุกต้นนะคะ ต้นที่24แม่เป็นม่านชมพูพ่อเป็นเกราะเกตนะคะ24 25พ่อแม่นี้ มีมาแบ่งแค่2กระถางนะคะ24กับ25เนาะ ต่อไป26นะคะ26แม่จะเป็นสิงหนครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ ด่างเปรอะแบบนี้เลย26นะคะ26 27นะคะนี่เปรอะมาเลย27 28จะมี 3-4 ต้นนะคะนี่28 29โทนเปรอะชมพูนะคะ29 30นะคะ30โทนคล้ายๆกับ29เลยนะคะ30 31เปรอะมาเลย31 32 32นี้จะเป็นกระถาง3นิ้วนะคะน่าจะมีแค่กระถางเดียว32นี่ใบใหม่32 33แม่จะเป็นเกราะเกตพ่อเป็นเทพอักษรานะคะมี2ต้นในกระถาง33 34 35นี่นะคะ35 36นี่36มาดูถาดต่อไปตัวนี้ก็คือสำเนา พ่อแม่เนาะ37นี้พ่อแม่จะเป็นแม่จะเป็นธาตุบางแก้วพ่อจะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ นี่นะคะพ่อแม่ลายเดียวกันผสมกันเนาะลายคล้ายๆกัน37นะคะ37มี2ต้นในกระถาง นะคะธาตุบางแก้วกับศิลาหุ้มทองนะคะ37สวยมาก ก็คือเหมือนเป็นลูกธาตุเลยนะคะ38นี่นะคะ เหมือนทั้งธาตุเหมือนทั้งศิลานะคะนี่38 39นี่นะคะสวยมาก39 40นี่40อย่าลืมจดกันนะคะ41มี2ต้นในกระถางนะคะ41นี่42นี่นะคะ42 43นี่นะคะ43กระถางละ40 บาทนะคะลูกไม้เมล็ด ขั้นต่ำ2ต้นขึ้นไปเนาะจะได้คุ้มค่าส่งนะคะ44นะคะ44 45 46 46มี2กระถางมี2ต้นในกระถางนะคะ46 47ยังพ่อแม่เดียวกันทั้งถาดนะคะ48ต้นสุดท้ายของลูกไม้เมล็ดนะคะ49นี่ คนน่าจะแย่งกันน่าดูนะคะกระถาง49มี2ต้นในกระถางนะคะมีติดด่างมาอย่างนี้ด้วยนะคะ นี่49นะคะใครโทรมาก่อนได้ก่อนเนาะ ลูกไม้เมล็ดจะมีทั้งหมด49กระถางนะคะราคากระถางละ40 บาทนะคะ40 บาท นี่นะคะ ต้นต่อไปนะคะจะเป็นไม้มีชื่อนะคะราคา35 บาทเนาะ35 บาท3ต้นร้อยนะคะก็จะเป็นนาคราชนะคะนาคราช นี่นะคะ พื้นแดงๆขอบเขียวแบบนี้นะคะเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอเนาะ2ต้น3ต้นนะคะเอาใส่กันเนาะกับกระถางใหญ่นะคะก็จะสวยเนาะ35 บาทนะคะ นี่นะคะนาคราชนะคะนาคราช35 บาท3ต้นร้อยนะคะ นาคราช นี่นะคะ ใครชอบทำเป็นฟอร์มกอเนาะเป็นไม้เก่านะคะ35 บาทนะคะ ต้นต่อไปนะคะ35 บาทนะคะจะเป็นเกษตรศาสตร์นะคะเกษตรศาสตร์นี่ รากทะลุกระถางหมดแล้วนะคะไซส์โตแล้วเนาะ เกษตรศาสตร์นะคะ พื้นก็จะเป็นเขียวอ่อนนะคะจุดเขาจะมีทั้งแดงและชมพูนะคะทั่วใบเนาะนี่นะคะ เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอก็สวยนะคะเกษตรศาสตร์นะคะ35 บาทนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นจันทโครบนะคะจันทโครบก็35 บาทนะคะ นี่นะคะจันทโครบ เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอเนาะ จันทโครบนะคะนี่ บางกระถางก็อาจจะมี2ต้นนะคะ ต้นต่อไป50 บาทนะคะจะมี2ต้นในกระถางเนาะจะเป็นคุณหญิงเตือนตาต้องใจนะคะนี่กัดสีสวยๆเลย กระถางนี้50 บาทเนาะมี2ต้นในกระถาง นี่นะคะกระถางนี้เขาจะมีแค่ต้นเดียวเนาะแต่หน้าเริ่มกัดแล้วนะคะ กระถางละ50 บาทนะคะคุณหญิงเตือนตาต้องใจ ต้นต่อไปนะคะจะเป็นราคา40 บาทนะคะจะเป็นขุนสันนะคะขุนสันนะคะนี่ ขุนสันนะคะอยู่ในกระถาง4นะคะ ขุนสันนะคะ40 บาท นี่นะคะใครโทรมาก่อนได้ก่อนเนาะไซส์ก็จะประมาณนี้ก็จะค้ากันไปนะคะ ขุนสันแต่ไม่ใช่เบบีแน่นอนนะคะขุนสัน40 บาท ต้นต่อไปก็จะเป็นเจ้าพญานาหมื่นนะคะเจ้าพญานาหมื่นก็40 บาทนะคะเอาไปปลูกรวมๆกันนะคะเนี่ยเอาไปปลูกไว้ดูเล่นเนาะ40 บาทนะคะเจ้าพญานาหมื่น ตัวต่อไปก็จะเป็นจอมทัพนะคะจอมทัพก็ไซส์บึ้มเลยนะคะเอาไปขึ้นกระถาง8ได้เลยเนาะจอมทัพก็40 บาทนะคะจอมทัพนี่ไซส์ประมาณนี้เลย ตัวต่อไปจะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะล้นกระถาง4แล้วเนาะ50 บาทนะคะกัดสีสวยๆทุกต้นเลยนะคะเศรษฐีสุพรรณ นี่นะคะเศรษฐีสุพรรณ ตัวนี้จะชอบแดดนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่มีแดดเลยนี่นะคะนี่ดูใกล้ๆสวยๆเลย50 บาทนะคะเศรษฐีสุพรรณ นี่ ต้นต่อไปนะคะจะเป็นสุดปรารถนานะคะสุดปรารถนาหน้าเริ่มกัดมาแบบนี้แล้วนะคะนี่ไซส์นี้ก็ขึ้น6ขึ้น8ได้เลยเนาะรากทะลุแล้วนะคะ หน้าเริ่มกัดมาแล้วนะคะ ได้แดดก็เขาก็จะกัดออกเป็นสี พื้นเขาก็ออกส้มๆแดงๆนะคะนี่นะคะ กระถางละ50 บาทนะคะสุดปรารถนานะคะ นี่นะคะ นี่สุดปรารถนา50 บาท เอาไปปลูกกระถางละ2ต้นนะคะก็จะสวยเนาะ ต้นต่อไปก็จะเป็นสร้อยสังวาลนะคะนี่ต้นโตๆเลย สร้อยสังวาล40 บาทนะคะสร้อยสังวาลนี่ นะคะไซส์ก็คะกันไปประมาณนี้เนาะ สร้อยสังวาลนะคะ40 บาท ต้นต่อไปก็จะเป็นเงินแสนนะคะเงินแสน40 บาทนะคะเงินแสน นี่นะคะ40 บาทเงินแสน นี่ ตัวต่อไปจะเป็นตับเดือนนะคะจะเป็นเดือนกุมภาเนาะ40 บาทเหมือนกันนะคะเดือนกุมภานะคะไซส์ก็ประมาณนี้เนาะเดือนกุมภานะคะ นี่เดือนกุมภา ใครสะสมอยู่นะคะกระถางละ40 บาทนะคะ มาตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะจะเป็นราคา80 บาทนะคะจะเป็นพันดาวเนาะ พันดาวกระถาง4นะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะเม็ดดาวเริ่มมาแล้วเนาะ80 บาทนะคะ พันดาวนะคะกระถางที่1พันดาว กระถางที่2 2ต้นนะคะอาจจะ3ด้วยซ้ำเนาะนี่นะคะพันดาวนะคะปลูกเป็นฟอร์มกอไว้เลยเนาะ กระถางที่2กระถางที่3นะคะนี่2ต้น อาจจะ3เนาะมีน้อยๆ พันดาวกระถางที่3กระถางที่4นะคะก็2ต้นนะคะ เพิ่งเขียวขึ้นมาเนาะนี่แต่ต้นนี้เม็ดดาวชัดแล้วนะคะกระถางที่4กระถางที่5นะคะ2ต้นในกระถางนะคะ พันดาวนะคะ80 บาทนะคะ คุ้มๆเลยอีกสักเดือนก็อาจจะอัพขึ้นกระถางใหญ่ได้เนาะ กระถางที่1 4 5กระถางที่6นะคะนี่2ต้นเหมือนกัน นี่นะคะพันดาวกระถางที่6นะคะมีมาแบ่ง6กระถางเนาะพันดาว ตัวต่อไปจะเป็นอสงไขยนะคะ นี่นะคะ80 บาทเหมือนกันป้ายสวยๆเลย อสงไขยนะคะกระถาง4นะคะกระถางที่1กระถางที่2นะคะนี่มีมาแบ่ง2กระถางนะคะวันนี้ อสงไขยนะคะ80 บาท ตัวสุดท้ายจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะนี่ เปิดด่างมาอย่างนี้ละ80 บาทนะคะ มีมาแบ่งแค่กระถางเดียวเนาะเจ้าปอแก้วนะคะใครไวใครได้เนาะ สำหรับวันนี้ปูก็มีโปรเคลียร์ตู้มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ